พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha นะครับในการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ YZF-R3 ในเมืองไทยของเราครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Yamaha ได้มีการแนะนำ YZF-R25 ที่อินโดนีเซียในช่วงกลางปีที่แล้ว จากนั้นนะครับในช่วงเดือนตุลาคมก็มีการแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่น YZF-R3 ขึ้นในยุโรป รวมถึงที่อเมริกาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนจึงเฝ้าติดตามข่าวคราวกันอย่างมากมายครับว่า Yamaha นั้นสุดท้ายแล้วนะครับจะมีการแนะนำ YZF-R25 หรือ YZF-R3 ขึ้นในเมืองไทย จากการเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha มาอย่างใกล้ชิดนะครับก็ยังคงยืนยันอยู่เช่นเดิมครับว่า Yamaha นั้นมีการเตรียมแผนแนะนำ YZF-R3 ขึ้นในเมืองไทยอย่างแน่นอน 100% ครับ ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการคาดหมายว่าช่วงงานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้จะเป็นช่วงเวลาของการแนะนำเจ้า YZF-R3 อย่างเป็นทางการ แต่ปรากฏว่านะครับกระแสข่าวล่าสุดนั้น Yamaha มีการเร่งแผนที่เร็วขึ้น โดยจะมีการแนะนำ YZF-R3 ขึ้น ในช่วงที่ 7 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้ เป็นการวางแผนที่เร็วขึ้นมากกว่า 2 เดือนเลยทีเดียวครับ เหตุเพราะในปีที่แล้วนะครับ Yamaha มีการแนะนำรถใหม่ไม่ค่อยมากนักนะครับในปีนี้จะมีการเร่งแผนให้เร็วขึ้นทุกโมเดล โดย R3 จะเป็นโมเดลแรกที่มีการเปิดตัวเป็นทางการนะครับในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยเน้นเรื่องของสมรรถนะที่เหนือกว่าคู่แข่งขันนะครับอย่าง Ninja 300 ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 320 cc 4 วาล์วต่อสูบ 2 สูบเรียงนะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดของ Yamaha โดยทำแรงม้าสูงสุดได้ถึง 42 แรงม้าที่ 1750 รอบต่อนาที สูงกว่า Ninja 300 และ CBR 300 นั่นเองครับ การเร่งแผนเปิดตัว YZF-R3 ในครั้งนี้ของ Yamaha นั้นเป็นการส่งสัญญาณบอกคู่แข่งขันครับว่า ปีนี้ Yamaha เอาจริง ซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุดนะครับมีความเชื่อครับว่า Yamaha นั้นกำลังเร่งแผนพัฒนารถรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่องในช่วงต้นปี โดยที่ 7 กุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้นะครับ Yamaha ได้มีการเตรียมแผนเชิญสื่อมวลชน และก็ร้านจำหน่ายของตัวเองนะครับไปร่วมชุมนุมกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่สนามช้าง International Circuit นั่นก็บ่งบอกชัดเจนแล้วว่าจะมีการแนะนำมอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ตอย่างแน่นอน 100% แต่ที่เหนือกว่าที่หลายคนคาดคิดนะครับ Yamaha นั้นอาจจะมีการแนะนำรถรุ่นใหม่พร้อมกันทีเดียวหลายรุ่นในวันนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเจ้า Yamaha Exciter 150 รถครอบครัวกึ่งสปอร์ตเครื่องยนต์ 150 cc ที่มีการแนะนำไปแล้วในช่วงปลายปีที่ผ่านมาที่เวียดนามนะครับในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งคาดหมายได้ว่านะครับเจ้า Exciter 150 นั้นจะมาเปิดตัวที่เมืองไทยอย่างแน่นอน และ Yamaha จะสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับผู้จำหน่ายของตัวเอง รวมถึงสื่อมวลชนนะครับทั่วประเทศได้หรือเปล่า วันนั้นครับวันที่ 7 กุมภาพันธ์จะเป็นวันพิสูจน์ว่าปีนี้ Yamaha เอาจริงเอาจังแค่ไหนอย่างไร จากการประเมินสถานการณ์ล่าสุดนั้นนะครับ Yamaha อาจจะมีการแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่พร้อมทีเดียวมากกว่า 2 รุ่น หนึ่งในนั้นก็คือ R3 Exciter 150 และจะมีรุ่นอื่นตามมาหรือเปล่า เช่นนะครับมี O125 ตัวใหม่ล่าสุดโฉมใหม่ ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปที่อินโดนีเซียนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมา วันที่ 7 นี้นะครับจะมีการแนะนำพร้อมกันเลยหรือเปล่า ติดตามข่าวดีๆครับ เพราะว่านี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha ที่ต้องบอกได้จับตามองเป็นอย่างมาก หลายคนสอบถามเข้ามาครับว่า YZF-R3 นั้นจะวางราคาในเมืองไทยเท่าไหร่ ยืนยันคุณผู้ชมเลยนะครับว่าไม่ใช่ราคา 160,000 บาทอย่างแน่นอน เหตุเพราะว่านะครับรุ่นนี้จะมีการใช้ชิ้นส่วนร่วมกันหลายประเทศ จะมีการนำเข้าชิ้นส่วนบางชิ้นจากอินโดนีเซีย จากมาเลเซียหรือเวียดนามนะครับ ดังนั้นราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ 185,000 ถึง 190,000 บาทครับ และรุ่นที่หลายคนสอบถามเข้ามาอย่างมากมายในช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็คือรุ่น Exciter 150 คันนี้นี่เองครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดของเวียดนามนะครับ โดยให้ฉายาว่า The King of Street มันคือมอเตอร์ไซค์ครอบครัวกึ่งสปอร์ต ขนาด 150 ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ที่มีการเปิดตัวไปแล้วที่เวียดนามในช่วงกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา รุ่นนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ขนาด 150 ซีซี สูบเอียงนะครับให้พลังแรงม้าที่เหนือกว่าใคร ดิสเบรกหน้าขนาด 245 มิลลิเมตร ดิสเบรกหลัง 230 มิลลิเมตรครับ Exciter 150 นั้นโดดเด่นด้วยออปชั่นต่างๆบนรถที่เหนือชั้นกว่าใครนะครับในขณะนี้ อย่างเช่นนะครับยางหลังใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรโช้คอัพเดียวนะครับที่การซับแรงสะเทือนได้เป็นอย่างดี สามารถเข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง การออกแบบ fairing ด้านหน้านะครับให้ความแหลมคมโฉบเฉี่ยวตามหลักแอโรไดนามิกนะครับสามารถเอียงเข้าโค้งได้อย่างเรียกว่ามากมาย พักเท้าสามารถคลูดพื้นได้อย่างสบายๆครับ Exciter 150 นั้นเป็นชื่อรหัสที่เรียกในเวียดนามครับ ถ้าเป็นที่อินโดนีเซียนั้นใช้ชื่อว่า Jupiter 150 ส่วนเมืองไทยของเรานั้นนะครับจะใช้ชื่อว่าอะไรต้องติดตามข่าวคราวได้ดีๆ เพราะคันนี้คือโมเดลที่ 3 ของตระกูลเครื่องยนต์สูบเอียงนะครับ 135 ซีซี จากรุ่นที่ผ่านมาของ Yamaha มาถึงวันนี้นะครับได้มีการปรับขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นนะครับเป็น 150 ซีซี ต่อเนื่องจาก Spark 135 นั่นเองครับ หลายคนนะครับเห็นดีไซน์แบบนี้แล้วบอกครับว่ามีความประทับใจเป็นอย่างมาก มันมีความคล้ายคลึงนะครับมีความแหลมคม มีความโฉบเฉี่ยวที่ใกล้เคียงกับ YZF-R15 สปอร์ตขนาด 150 ซีซี บล็อกเครื่องยนต์พื้นฐานเป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับสูบเอียงกระบอกสูบไดอาซิล 150 ซีซี เท่ากัน แต่อยู่ในโครงสร้างของรถแบบครอบครัวกึ่งสปอร์ตนั่นเองครับ ยามาฮ่าในเวียดนามนั้นนะครับเป็นประเทศแรกที่มีการเปิดรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ และหลายคนก็เฝ้าติดตามอย่างมากมายครับว่ารุ่นนี้จะมาเปิดตัวเมืองไทยหรือเปล่า จากการเกาะติดข้อมูลล่าสุดนะครับของยามาฮ่านั้นยืนยันครับว่าจะมีการเปิดตัวรุ่นนี้ในเมืองไทยอย่างแน่นอน ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ ถ้าโชคดีวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ เราอาจได้เห็นการเปิดตัวพร้อมกันนะครับ YZF-R3 และ Exciter 150 คันนี้ ซึ่งในขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ครับว่า Yamaha ในเมืองไทยนั้นจะใช้ชื่อ Exciter 150 เลย หรือใช้ชื่อ Spark 150 หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชื่อรุ่นใหม่นะครับเป็นชื่อที่มีการเรียกเฉพาะของเมืองไทย ถ้ายามาฮ่าจะเปลี่ยนแปลงชื่อรุ่นใหม่นะครับผมถือว่าเป็นความเหมาะสมอย่างยิ่ง เหตุเพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้น ชื่อของ Spark นะครับค่อนข้างจะเงียบเหงาซบเซาไปอย่างยาวนานแล้ว หลายคนมองคำว่า Spark นั้นเป็นรถครอบครัวราคาประหยัด มีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูง ถ้าจะมองถึงคอนเซปต์ของการพัฒนาเจ้า Exciter 150 คันนี้แล้ว จะเห็นว่ามันในเรื่องของความเร็ว ในเรื่องของความแรง แรงม้าสูง อัตราเร่งยอดเยี่ยม ดังนั้นนะครับ การใช้ชื่อ Spark ในเมืองไทยวันนี้ จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด ถ้ายามาฮ่าจะใช้ชื่อ Exciter 150 แบบเวียดนามเลย จะดีนะครับมากกว่าคำว่า Spark 150 ในเมืองไทย หรือถ้าเช่นนั้นแล้วนะครับยามาฮ่าจะเปลี่ยนแปลงชื่อใหม่ เป็นชื่ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Spark น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในขณะนี้ครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าความเคลื่อนไหวของยามาฮ่าในช่วงต้นปี 2558 นี้ เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าการเตรียมแผนรุ่นใหม่ของยามาฮ่านั้น สร้างความตกตะลึงให้วงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง ทั้ง YZF-R3 ที่จะเข้ามาสร้างกระแสความนิยมรถสปอร์ตขนาดกลาง 300 ซีซีนั่นนะครับกำลังเป็นที่จับตามองของคนไทยเป็นอย่างมาก ทั้งคู่แข่งขันอย่าง Honda และ Kawasaki นั้นไม่สามารถกระพริบตาได้อย่างเด็ดขาด เพราะว่า R3 นั้นนะครับมันได้จุดเด่นที่เหนือกว่า และมีแรงม้าที่มากกว่า ขณะเดียวกันครับ ตัว Spark 150 หรือ Exciter 150 คันนี้นั้น ก็มาด้วยดีไซน์ที่แหลมคมโฉบเฉี่ยวเร้าใจ และคู่แข่งขันทุกค่ายในขณะนี้นะครับไม่มีใครต่อกรได้ ดังนั้นครับจึงเป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับว่ายามาฮ่าในเมืองไทยนั้นจะเปิดตัวเจ้า Exciter 150 คันนี้ พร้อมกันกับเจ้า YZF-R3 หรือเปล่านะครับถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะครับวงการสะเทือนอย่างแน่นอน เอาละครับ เวลาของรายการก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ